มาครับมาครับ เอฟ ซี และพี่น้องทุกท่านนะครับ คิวติดตั้งพรุ่งนี้แล้วครับ เอฟ ซี สิงห์บุรีฮะ มาดูใบงานกันหน่อยนะครับ นี่ครับนี่ครับชุดโปรโมชั่น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เอฟ ซี สิงห์บุรีคิวติดตั้งพรุ่งนี้แล้วนะฮะ เริ่มต้นกันที่แผงหลังเลยนะที่เราคุ้นเคยนะครับ แปดหกสี่สี่ แผงหลังสีดำเทาฮะ เลือกใช้ไฟสีไอซ์บลูนะฮะสวยเลยทั้งลำทั้งลำนะครับ มา สีเทาดำชุดนี้ไม่น้อยหน้าชุดอื่นๆเลยนะฮะสวยงามจริงๆฮะ เปื้อนยากด้วยนะฮะชุดนี้ไม่เปื้อนง่ายนะฮะ โอเคนะครับแปดหกสี่สี่นะครับตะแกรงรังผึ้งสีขุ่นนะครับขับด้วยกาเทีย จี ที สี่หกศูนย์ฮะ แผงหลังทั้งเซตแปดดอกนะฮะ สำรองไฟด้วย คา เอ็กซ์ หนึ่งล้านไมโครฮะ ว วาย เอส เค ตัวใหญ่ หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง ทำหน้าที่ขับ sub นี่ฮะสิบสองนิ้วหนึ่งร้อยแปดสิบแม่เหล็กสองก้อนโครงสีนะครับ เป็นขอบโดนัท หยักนะครับรุ่นใหม่ขอบใหญ่กว่าเดิมนะฮะ ตึงๆกันไปฮะสำหรับชุดแผงหลังและตู้นะครับเป็นตู้ฟาด อาร์ จี บี สิบสองนิ้วนะครับ เป็นตู้แบบเปลี่ยนสีได้นะครับ มาตามต่อนะฮะปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย Preamp เจ็ด band ว าย เอส เค นะครับเจ็ดแปดเก้าตัวนี้ฮะ Power อีกตัวนะฮะตัวเก่งนะครับ จี ที สี่หกศูนย์ กาเทียนะฮะทำหน้าที่ขับแผงประตูครึ่งท่อนใหญ่นะฮะซ้ายและขวาทั้งหมดแปดดอกแปดหกสี่สี่ฮะ แม่ชุดนี้สวยอีกแล้วนะฮะพรุ่งนี้ติดตั้งลงรถนะครับรอรับชมได้เลยนะฮะช่วงสายๆนะครับ ลูกค้าเดินทางจากสิงห์บุรีนะฮะ สำหรับใครที่สนใจชุดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะฮะ inbox มาสอบถามนะได้ที่ Facebook แฟนเพจแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนสวัสดีครับนะครับทดสอบ four step ไปแล้วนะครับ ช่างทำการทดสอบ four step แผงประตูทดสอบแล้วนะครับแปดหกสี่สี่นะฮะ แผงหลังเช่นกันครับแปดหกสี่สี่ทดสอบ four step ฮะเช็คเฟสลำโพงนะครับ step แรก เช็คเฟสลำโพงถูกต้องปิดเปิดไฟเช็ค sound light ครับ อันนี้ไฟสี ice blue ทั้งลำเลยนะครับ ไฟในตู้และก็บาร์แอมแบบเปลี่ยนสีได้นะครับ โอเคนะครับไปต่อ step ที่สามนะครับเช็ค sound wiring นะฮะ งาน wiring สายสวยงามครับ หนึ่ง สองและสามนะครับ ต่อมาสี่นะฮะ นี่เช็คแสงสีเสียงนะครับ ต่อครบนะ แผงประตู ลำโพงทำงานอยู่นะแสดงว่า power amp ตัวนี้ทำงานอยู่นะฮะ เอ หนึ่ง งานเข้าสายสวยงามแบบนี้ฮะ มาดูแผงหลังนะครับแผงหลังทำงานอยู่นะฮะ แปดหกสี่สี่ทำงานแสดงว่า power amp ตัวที่สองทำงานอยู่สำรองไฟไฟเข้าอยู่นะ นี่เราจะได้ยินเสียงเบสนะฮะ ได้เห็นเบสเบสทำงานอยู่นะฮะ แสดงว่า power amp ตัวนี้นะฮะทำงานอยู่ อาร์ เอส หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง วาย เอส เค ครบครันเลยนะครับเรียบร้อยนะฮะ สำหรับ four step นะเช็คเฟสลำโพงเช็ค sound light เช็ค sound wiring รวมถึง เช็ค system นะฮะแสงสีเสียงครบครันกันเลยนะฮะ มาดูงาน เช็ค wiring ด้านหน้าหน่อยนะฮะ เข้าสายเก็บงานเรียบร้อยแบบนี้ฮะ wiring นะฮะ โอเคนะครับ four step ผ่านไปเดี๋ยวเจอกันคลิปส่งงานครับ มามาครับ เอฟ ซี และพี่น้องทุกท่านนะฮะ ส่งงานกันแล้วส่งงานกันแล้วฮะสิบสองนิ้วร้อยแปดสิบ ชุดโปรโมชั่น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ฮะ โชว์โชว์กันไปนะครับสำหรับแผงหลัง แปดหกสี่สี่ สีไอซ์บูฮะ หุ้มหนังสีดำตัดด้วยสีเทาฮะ Power Amp ในระบบ เอ สอง ทำหน้าที่ขับแผงหลังทั้งชุดนะครับสำรองไฟด้วยค่ะ X หนึ่งล้านไมโครฮะ Power Amp ตัวใหญ่ วาย เค จุดหนึ่งพันห้าร้อยนะฮะ เป็น class D class D ทำหน้าที่ขับ สิบสอง นิ้ว วาย เอส เค รุ่นใหม่ขอบยักษ์โดนัทใหญ่นะครับแม่เหล็กสองก้อนฮะ แบบนี้แบบนี้ฮะ ตู้ควบคุมผ่านรีโมทนะครับ ตัวนี้นะฮะ กดให้ช้าหน่อยนะครับ slow slow ได้นะฮะ เร็วได้ช้าได้นะฮะเปลี่ยนแบบ smooth ก็ได้นะฮะ โอเค มาดูแผงประตูกันหน่อยนะฮะ แผงประตูครึ่งท่อนใหญ่นะฮะ สีดำตัดด้วยสีเทานะฮะสวยงามนะสีเทาเข้ากันกับภายในฮะเลือกใช้ลำโพง หน้าดำ tweeter เข้ากันกับภายในนะฮะ เลือกใช้ไฟ one tone ฮะสี ice blue ฮะ มา จอ Android ลูกค้ามีมาฮะปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp เจ็ด band ปิดเปิดไฟผ่านสวิตช์ตัวนี้นะฮะ พอปิดไฟจะเห็นว่างานหุ้มหนังเป็นสีดำนะฮะตัดด้วยสีเทาฮะ กลมกลืนกลมกลืนกันไปฮะเปิดไฟกันหน่อยฮะ โอเคสวยเลยฮะ โจ๊ะโจ๊ะนะฮะ ชุดนี้ยี่สิบเก้าใบเทาเก้าใบแดงฮะ สิบสองนิ้วนั่งได้สบายดูตู้นะดูตู้นะฮะ ดูความสูงของตู้นั่งสบายนั่งสบายฮะ All New D-Max นะฮะ ใครอยากได้แบบนี้ inbox มาสอบถามนะได้เลย โอเคมาดูงานเข้าสายกันหน่อยฮะไม่ละเลยนะฮะ เอ หนึ่ง เอ สอง และ เอ สาม นะฮะเข้าสายเก็บงานอย่างดีฮะทุกคันเรา ไม่ละเลยนะฮะคันนี้รับ switching ไปเล่นด้วยนะฮะ เอฟ สี่ นะแดมฮะไฟเต็มๆนะ สิบสี่จุดหก นะ สิบสี่จุดห้า แบบนี้ฮะ โอเคนะฮะ ใครอยากได้แบบนี้ inbox กันมาได้เลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไป โอเคสวัสดีครับ